สวัสดีจ้า ยายมีอาชีพ ละปะเปลี่ยนซิปเนาะ ก็บ่ถือว่าเฮ็ดเป็นอาชีพเลยดอก เป็นอาชีพเสริมเถาะ ยายเย็บผ้าเป็นอาชีพเสริม แล้วก็ยายก็เอาจักรเย็บมาตัวเดียวจ้ะ ก็ อุ้ย ก็บ่ได้ ไอ้เหมียว โอ้ย ไอ้เหมียวอย่าขึ้น ไอ้เหมียว ยายก็บ่ได้เอาจักรโพงมาเนาะ บัดทีนี้ผ้าที่ยายได้มาเนี่ยก็คือเป็นผ้าลื่นๆ นิ่มๆ เนาะ คันว่ายายเลาะตั้งแต่ตะเข็บโพงตะเข็บลาเนี่ยก็ยายก็สิบ่มีจักรโพงเนาะ บัดทีนี้ยายก็เลย นี่จ้ะ อันนี้ท่อนนี้ก็เป็นยางใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นอันเก่า ยายก็เลยเย็บต่อกันจั่งซี้ แล้วยายก็สิดึงเอาจ้ะ เพราะว่าคันเฮามีจักรโพงนะ เฮาก็สิเลาะแบบง่ายเลยอะนะ แต่อันนี้เฮาต้องเซฟ เฮาบ่มีจักรโพงก็เลยต้องเจาะตรงกลาง เจาะตรงกลางแล้วก็ดึงเอา ดึงให้ยางมันเข้าไปในขอบกางเกงนี่จ้ะ มันก็สิตะกุกตะกักเนี่ยจ้ะ โอ้ แมวคิดถึงยาย อ่ะ โอ้ โจ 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 อย่ากัดกัน อย่ากัดกัน อ่ะ โน่น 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 ดูกล้อง ดูกล้อง เห็นไหม เห็นไหม คิดถึงยาย โอ้ โดดลง โดดหรือร่วง แต่เขาว่าชินแล้ว เขาโดดไปโดดมาอย่างนี้แหละ โน่น โน่น มองกล้อง มองกล้อง ไหน อะไรล่ะ หิวนม นี่จ้ะ ค่อยๆ ยัดเข้าไปจ้ะ
สลิงอยู่ไหนยาย
สลิงเหรอ อยู่ตรงไหนอะ ตะกี้ที่ยายป้อนนมมัน แมวหิวนมจ้ะ ยายก็เร่งเย็บผ้าดองงานของเขา
เปิดกล่องนม
นี่จ้ะ ใส่เวลาจักหน่อย อย่าดึงไวเด้อ ดึงแฮงก็อันนี้หลุดเข้าไปอีก ยากอีกได้ปะเนี่ย นี่จ้ะ ยายก็ดึงเอา
ยายภาษาอะไรกันแน่
ฮะ เดี๋ยวแต่ตอนแรกยายพูดภาษาอะไร
ภาษาไทย สรุป เอ้ย
สรุป
ยายบอกว่าอย่าดึงไวเด้อ แล้วยายจะพูดคำ เอ้ย แล้วยายจะพูดลาว
ใช่ คนเขมรก็สิเว้าปนไทยปนลาวจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ บัดทีนี้พอเฮาดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาทำการเลาะตรงนี้ออก แมวมันกวนจ้ะพี่น้อง เสียงก็สิโครมครามจักหน่อยจ้ะ เว้าไทยบ่ถ่องจ้ะ เพราะว่ายายก็เป็นคนเขมรจ้า ยายเกิดมนุษย์ขแมจ้า
จะเป็นคนลาวจ้า
แต่ว่าก็ยามเว้าก็สิเว้า กระเดอกระดากระเดอกระดา สิลาวก็บ่ใส่สิไทยก็บ่เชิงสิเว้าจั่งซี้ล่ะจ้ะ ตกเขมรแน่แต่คันให้เว้าเขมรเลยก็ มันบ่แม่น ลาวเลยก็บ่แม่นก็สิกลายเป็น กระเดอกระดานี่แหละจ้านี่จ้ะ พอเราดึงได้ออกมาแล้วเนาะเราก็สิมาเย็บต่อกันจ้ะ เราก็สิมาเย็บต่อกันโอ้ยฮ้อนคักจ้ะพี่น้องเอ้ย
สลิงอยู่ไหน
โอ้ยลุก ยายอยู่นอกป่ะบูส
ยายป้อนนมแมวด้านนอก
ใช่น่าจะอยู่ข้างนอกล้างถ้วยอะไรให้ยายด้วยอ้าวหลุดแล้วพี่น้องเอ้ยเว้าน้อยเดียวนึง เว้าน้อยเดียวนึงก็หลุดแล้วเผลอบ่ได้จ้า งานเย็บผ้าเนี่ยมันเป็นงานที่แบบ ต้องใจเย็นๆอยู่เนาะ ได้บ่ วันนี้เราก็สิดึงปื๊ด ให้มันอยู่ในแนวเดียวกันเด้อ บัดนี้เราก็สิเย็บต่อจ้า ต่อ ตะกี้ยายก็ เฮ็ดเสร็จมาแล้วล่ะโตหนึ่ง ยายก็บ่มีหยังสิลงคลิปอะนะก็เลย ถ่ายอันนี้แหละ จักก็ ขนไปขนมาหลายจังหวัดแล้วจักนี่ก็ได้ตะกี้ก็เปิดอยู่อัน เย็บอยู่อันสมุทรสาครแล้วย้ายก็ไปบุรีรัมย์โควิด กลับบ้านนอกเฮาบัดนี้ย้ายกลับมาระยอง จาก3จังหวัดเด้เนี่ย ตอนนี้เราก็ต่อได้แล้วนะจ๊ะ มาไทยอีกแล้ว
เอ้ยแย่งกันทำไมเอ้ย
นี่จ้ะ ต่อ
แมวตัวนั้น
เสร็จแล้วไอ้ตรง ตะเข็บที่เราเจาะ เราก็จะไปปิดรูมัน นี่จ้ะ แล้วก็จะเย็บพับ ปิดตรงห้อยตะเข็บที่เราเจาะมา ตะกี้ก็เจาะตรงห้อยตะเข็บเด้ ผ้ามันนิ่มไหมก็เลย เลาะซุ่มซี่ซุ่มหาบ่ได้เด้จักมันบ่เดินเด้ มันเป็นผ้านิ่มผ้ายืดนะ จักมันก็บ่เดิน ตอนนี้เราก็ปิดตะเข็บเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิมาเดินเส้นกลางเนาะ กลางนี่จ้ะ เย็บเลย เย็บผ้านี่เฮ็ดคู่กับอาชีพใดก็ได้เนาะ เฮาเลิกงานมาเฮาก็เย็บผ้า อันนี้ยายก็เฮ็ดสวนนำจ้า แล้วก็รับเสื้อผ้ามาซ่อมนำ ยามวันอาทิตย์ก็เย็บจ้า พอได้ค่าขนม ค่าปลาทู เสร็จแล้วจ้ะ ตัวละ 30 บาทจ้า ใส่ยาง ใส่ยางตัวละ 30 บาท นี่จ้ะ จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้ยายก็ขอปิดคลิปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย มื้อหน้าพ้อกัน